อาจารย์ครับ ในบทขัดของฆราวาสเราก็มีการงานที่ต้องทำ หลังๆนี้ผมก็ทำงานด้วยฉันทะจริงๆผมรู้สึกคุณค่าของการงานแล้วก็มีความสุขกับการงาน ในขณะเดียวกันผมก็พยายามปฏิบัติธรรมอย่างสม่ำเสมอตื่นเช้าสวดมนต์ไหว้พระเดินจงกรมครึ่งชั่วโมงนั่งสมาธิครึ่งชั่วโมง นี่ ไอ้ผลของการทำงานอย่างฉันทะเนี่ยปรากฏว่าการงานมันยิ่งมีมากขึ้น ท้าทายขึ้นใหญ่ขึ้นสนุกมีความสุข จนกระทั่งมันมันมันเยอะ มันเยอะจนเราเออ เราก็เริ่มเริ่มหวั่นไหวเหมือนกันว่าเอ๊ะเราจะก้าวต่อหรือเราจะหยุดดี แต่ตอนนี้แน่ๆในตอนเช้าที่เราปฏิบัติธรรมเนี่ย เรารู้สึกได้เลยที่ที่เมื่อกี้พระอาจารย์ว่ามีสติเนี่ย เราต้องใช้สติมากเลยว่าเอ้ยไปอีกแล้วเว้ยเดี๋ยวเราไปเรื่องนู้นอีกแล้วเดี๋ยวเราไปเรื่องนี้อีกแล้ว มันมันแทบจะไม่สงบเลยตอนผมผมเข้าใจว่าตอนนี้ไอ้ความสนุกในการงานเราเนี่ยเริ่มก้าวก่ายมาในเวลาปฏิบัติเรามากขึ้นเรื่อยๆ ทำให้เราเวลาตอนเช้าที่เราปฏิบัติเนี่ย เมื่อเช้าเนี่ยผมไม่ไม่สงบเลยเมื่อเช้านี้ต้องต้องเรียกว่า โอ้โหมันร้อยเรื่องพันเรื่องเข้ามา แต่มันก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องดีๆนะครับเราก็ไปจมกับมันคิดพอรู้สติก็กลับมา ผมควรทำไงครับ
โอ้ยก็ทำเหมือนแบบอย่างนี้แหละ <laughs> ก็จะว่าไงล่ะ สิ่งที่
มันไม่สงบเลยนะครับ
สงบไม่สงบมันมีสองอย่างหนึ่งสงบแบบขาดหายไปแล้วก็รู้แล้วก็เด่นอยู่อย่างนั้น อีกอันนึงเนี่ยแม้สงบตัวแม้สงบตัวแต่มีความคิดความอ่าน เนี่ย แต่สิ่งสิ่งที่ คำว่าวิตกวิจารณ์นะแต่มันเป็นเรื่องของธรรมในการเนี่ย เราทำการทำงานส่วนมากมีแต่เรื่องของติดของข้องแต่เราหาทางออกไม่ได้แต่เรามาภาวนาจิตของเรามันดีแล้วคราวนี้ที่เราฝึกมาหัดแล้วมันจะแวบแวบต่อเรื่องที่จะไปทำอะไรแล้วก็แม่นด้วย แล้วก็เรียบร้อยที่เจริญมาจากไหน เนี่ยจากเรา บำรุงรักษาต้นใจแล้วก็ออกไปเกี่ยวโยงเพราะใจนี่มันดีตั้งแต่เริ่มต้นพอออกไปปั๊บมันการเกี่ยวโยงทำไมมันโตขึ้น เพราะเราเย็น เพราะเราเป็นผู้นำและพาแนวทางไม่ถูกเพราะเรา ตั้งไม่ถูก ทำถูก ไม่อยากได้มันก็ได้ แต่เราหา เงินเนี่ยมันไม่ใช่กิเลสนะ เงินยังไม่มีคุณมีโทษ แต่คุณโทษอยู่ใจนี่จะใช้ไปทางไหน พุทธเจ้าก็ตรัสแล้วหาเถอะตามสติปัญญาของเราแต่ให้พอใจในสิ่งที่มันมา ตามสติปัญญาของเราตามกำลังของเราแต่ส่วนมาก กำลังเราหาได้เท่านี้แต่มันไม่นั่นมันอยากได้เหมือนเขาที่มันทุกข์อยู่เดี๋ยวนี้ นั่นละพอใจในทรัพย์ที่หามาด้วยสติปัญญานี่ละ การเดินโดยธรรมพระพุทธเจ้าไม่สอนขี้เกียจขี้คร้านเนี่ยเรื่องของวิถีของจิตของโลกพระองค์ท่านก็สอนประทานให้กับโลกเนี่ย หน้าที่ของใคร ดำเนินไปพ่อทำหน้าที่แบบพ่อแม่นำที่นี่แม่แม่สามีภรรยาลูกเต้านั่น เจ้านายลูกจ้างโอ้ยปฏิบัติต่อกันพระองค์ท่านสอนไว้หมด ในนวโกวาทนะ ไปอ่านดูเล่มแล้วไม่จะกี่บาทแต่ถ้าใครเอานับ จับมาแล้วก็เป็นแนวทางการดำเนินชีวิตเราจะรู้เลยว่า เทียบกับนิสัยที่เรากำลังกระทำนี่มันทำไมมันตรงข้ามจังอ๋อสิ่งที่เรามันผิดหวังแล้วก็ล้มเหลวก็เพราะจากจุดนี้นี่เอง
มีอยู่ครั้งหนึ่งในขณะที่ปฏิบัติอยู่ เราก็ไปหลงกับเรื่องที่เรากำลังทำและสนุก หลงยาว ยาวจนทั้งจบเลย แล้วก็รู้สึกดี อย่างนี้ผิดไหมครับ
ฟังเอานะ การเดินสายทางของคนหลวงพ่อถึงไม่ว่า ติดดีนี่ ใครจะแก้ได้ล่ะเหตุผลมันมี ก็ดี ใครรู้ว่าโทษมั่ง แต่ชั่วนี่พอจี้จี้ปั๊บบอกปั๊บมันสลัดออกได้เลยเพราะเห็นโทษแต่ไอ้เย็นๆนี่ดีเป็นเหตุเป็นผลใครออกได้ล่ะ แต่พุทธเจ้าออกได้นักปราชญ์ออกได้แต่ท่านยังไม่พูดในตรงนั้น จนกว่าเราจะอิ่ม มันยังไม่อิ่มก็คือไม่อิ่ม เราไม่เคยนับหรอกเราทานข้าวมา เช้านี้กี่คำ เราใส่ปากกี่คำไม่รู้แต่ถ้ารู้ว่ารสชาติมันอร่อยกูไม่หยุดเนี่ยแต่วันไหนที่ว่า นับคำได้หรือวันนั้นคือมันไม่อร่อย ฉันได้สองสามคำมัน เบื่อว่ะนั่น นะ แต่ทำแล้วสนุกไม่รู้หรอกจนกว่ามันจะ เออย้อนกลับมาเอ้าอะไรก็เต็มสมบูรณ์แล้วนี่นะ เอ้าทรัพย์สินเงินทองเอ้าแล้วเราที่มีอยู่เราจะเอาเอาไปไหน นี่เปลี่ยนจากทรัพย์ที่มีกลายเป็นอริยทรัพย์คือทรัพย์ทรัพย์ภายนอกแล้วย้อนกลับมาเป็นทรัพย์ภายในเนี่ยแล้วก็การทนุบำรุงจะออกไปทางไหนถ้าออกทางสังคมหรือออกทางให้โอกาสซึ่งกันคนและคนหรือให้โอกาสตัวเองนั่น อะไรก็สมบูรณ์อืมลูกเต้า สามีภรรยาทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแล้วเรา ก็หาให้แล้วเนี่ยหมดแล้วใครจะตัดสินใจคราวนี้เราจะขยับขาออกสู่การประพฤติปฏิบัติเพื่อหวัง สู่จุด คือความพ้นทุกข์ย้อนกลับมาหาตัวเอง อยู่ที่เรานะ ไม่มีใครลังหรอก หน้าอกนี้ลังตัวเอง กิเลสและธรรมอยู่ที่นี่ประตูจะเปิดหรือจะปิด ชัดนะ ชัดนะ